ยืนยัน นะครับว่าจีนยังคงยึดหลักเป็นหนึ่งเดียว นะครับฝั่งสหรัฐอเมริกาก็มีการส่งประธานรัฐสภา นะครับ ไป ยังฝั่งของเอเชียนะฮะไปประเทศที่ยืนฝั่งของสหรัฐอเมริกาใช้หลักการแบ่งแยกแล้วปกครอง นะครับจีนคราวนี้หลังจากที่การเจรจากับประธานาธิบดีโจไบเดนแล้วเสร็จ นะครับสิ่งที่ตามมา จีนนะครับยืนยันว่าเมื่อไหร่ นะครับเพโลซีเดินทางมายังไต้หวัน นะครับเขาก็จะยิงทันที สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ คงเป็นเรื่องของความตึงเครียดระหว่างจีนกับฝั่งของสหรัฐอเมริกา กล่าวนี้จีนประกาศอย่างเป็นทางการนะครับโดยกองทัพอากาศว่าพร้อมจะยิงเครื่องบินโดยสารของประธานรัฐสภาของสหรัฐอเมริกาที่จะเข้าไปยังไต้หวัน
สมาชิก EU โดนอีกชาติ รัสเซียหยุดป้อนก๊าซลัตเวีย หลังทำเสียงแข็งจะชำระเงินเป็นยูโร ก๊าซพรอม รัฐวิสาหกิจพลังงานของรัสเซียเปิดเผยเมื่อวันเสาร์ที่ 30 กรกฎาคม ได้หยุดจ่ายก๊าซที่ส่งมอบแก่ลัตเวียแล้ว โดยอ้างว่าเป็นผลสืบเนื่องจากการละเมิดเงื่อนไขสกัดก๊าซ เสียงชัยโยสุดท้าย เศรษฐกิจยูโรโซนเติบโตเกินคาดแต่เงินเฟ้อพุ่งสูงสุดเป็นประวัติการณ์ เงินเฟ้อในยูโรโซนทุบสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในเดือนกรกฎาคม 8.9% จากข้อมูลเบื้องต้นของสำนักงานสถิติแห่งสหภาพยุโรป ยูโรสแตท เมื่อวันศุกร์ที่ 29 กรกฎาคม แม้ขณะเดียวกันพบเศรษฐกิจของยูโรโซนเติบโตเกินคาดหมายในไตรมาส 2 แต่พวกนักเศรษฐศาสตร์ชี้ว่ามันอาจเป็นเสียงชัยโยสุดท้ายก่อนดำดิ่งสู่วิกฤตเงินเฟ้อและปัญหาห่วงโซ่อุปทานหนักหน่วงยิ่งขึ้น ยาต้านไวรัสเพกโลวิดไม่ช่วย ไบเดนกลายเป็นเคสหายากติดเชื้อโควิดซ้ำอีกรอบ ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐมีผลตรวจโควิด -19 ออกมาเป็นบวกอีกครั้งในวันเสาร์ที่ 30 กรกฎาคม ซึ่งแพทย์ทำเนียบขาวให้คำจำกัดความว่า รีบอร์น พบเห็นในสัดส่วนเพียงแค่เล็กน้อยกับบรรดาคนไข้ที่กินยาต้านไวรัสเพกโลวิดจนหายแล้ว น่ากังวล นิวยอร์กประกาศภาวะฉุกเฉินฝีดาษลิง หลังพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง เคที่ โฮชุล ผู้ว่าการรัฐนิวยอร์กเมื่อช่วงค่ำวันศุกร์ที่ 29 กรกฎาคม ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินด้านสาธารณสุขภายในรัฐ ท่ามกลางการแพร่ระบาดไม่หยุดของโรคฝีดาษลิง ด้วยล่าสุดยอดผู้ติดเชื้อเกือบแตะระดับ 1,400 คนแล้ว โลกเสรี สาวๆ แก้ผ้าเหลือแต่บิกินี่ ปาร์ตี้สุดเหวี่ยงบนรถไฟฟ้าใต้ดินนิวยอร์ก ผู้คนบนสื่อสังคมออนไลน์ต่างส่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันหลายมุมมอง หลังปรากฏคลิปกลุ่มวัยรุ่นกำลังจัดปาร์ตี้กันอย่างสุดเหวี่ยง บนขบวนรถไฟฟ้าใต้ดินในนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา ในนั้นพบเห็นหญิงสาวหลายคนนุ่งบิกินี่ โยกย้ายส่ายสะโพกเต้นยั่วยวน เด้งก้นโชว์และกรอกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์คนอื่นๆ โดยไม่สนว่ามีผู้โดยสารอื่นๆ อยู่ในขบวนรถไฟด้วย จะใช้ยังไงหมดหนี้ รางวัลลอตโต้ใหญ่อันดับ 2 ของเมกามิลเลียน แจ็คพอตแตกในรัฐอิลลินอยส์ได้ไปจนจุกเกือบ 1,340 ล้านดอลลาร์ สำนักข่าวเอเจนซี่ ผู้โชคดีรับทรัพย์อื้อ ล่าสุดเกิดขึ้นวันศุกร์ที่ 29 กรกฎาคม หลังลอตโต้สหรัฐรางวัลใหญ่มโหฬารร่วม 1,337 ล้านดอลลาร์ ถือว่าใหญ่ที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ของเมกามิลเลียน แจ็คพอตที่ชนะด้วยลอตโต้เพียงใบเดียว เกิดแตกขึ้นในรัฐอิลลินอยส์ที่ซื้อจากร้านปั๊มน้ำ หากเศรษฐีใหม่เกิดไม่อยากรอรับนานแบบแบ่งเป็นงวด ใจร้อนขอรับทีเดียวจะได้ไปถึง 780 ล้านดอลลาร์ แต่ลอตเตอรี่อิลลินอยส์ชี้คนชนะยังไม่ติดต่อเข้ามา มาแล้ว เพโลซีเปิดฉากเยือนเอเชีย เข้าสิงคโปร์ มาเล เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น แต่ไม่ปริปากเรื่องไต้หวัน เพนตากอนเตรียมส่งบินขับไล่ เรือรบอารักขาเพียบ ยันยังไม่พบภัยคุกคามทางทหารจากปักกิ่ง สำนักข่าวรอยเตอร์ สำนักข่าว AP และสำนักข่าวเอเจนซี ประธานสภาคองเกรส สหรัฐ แนนซี่ เพโลซี ไม่สนแรงกดดันจากจีน เปิดฉากเริ่มทัวร์เยือนอินโดแปซิฟิกอย่างเป็นทางการ วันอาทิตย์ที่ 31 กรกฎาคม เปิดฉากแวะอ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์ รัฐฮาวาย ออกแถลงแผนการเยือน 4 ชาติ เข้าสิงคโปร์ มาเลเซีย เกาหลีใต้ และญี่ปุ่น แต่ไม่ยอมเอ่ยถึงไต้หวัน เพนตากอนเตรียมแผนส่งเครื่องบินรบ และเรือรบรวมสิ่งสอดแนม คุ้มกันหากเพโลซีบินเข้าไต้หวัน ชี้ยังไม่พบความเคลื่อนไหวทางการทหารอย่างผิดปกติจากจีน กองทัพอากาศจีนไฟเขียว สั่งเตรียมพร้อมสอยเครื่องบินประธานสภาสหรัฐได้ทันที หากมุ่งหน้าไปไต้หวัน หลังจากที่มีรายงานว่านางแนนซี่ เพโลซี ประธานสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐ พร้อมคณะตัวแทนจากสภาคองเกรสสหรัฐ จะมีกำหนดการออกเดินทางในวันศุกร์นี้ ตามเวลาท้องถิ่น เพื่อเดินทางเยือน 4 ประเทศพันธมิตรของสหรัฐในทวีปเอเชียประกอบด้วย ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ มาเลเซีย และสิงคโปร์ โดยมีเป้าหมายเพื่อกระชับความร่วมมือระหว่างกัน เพื่อต่อต้านการขยายอิทธิพลของจีนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเอเชียตะวันออก แต่ถึงอย่างไรก็ตามนางเพโลซียังไม่ยืนยันว่าจะเดินทางเยือนไต้หวันในช่วงต้นเดือนสิงหาคมตามที่มีข่าวหรือไม่ โดยก่อนหน้านี้ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ผู้นำของจีนได้กล่าวเตือนนายโจไบเดน ประธานาธิบดีสหรัฐ ระหว่างการต่อสายหารือกันของผู้นำทั้งสอง โดยผู้นำจีนระบุว่า การที่สหรัฐเข้าแทรกแซงกิจการภายในของไต้หวัน เปรียบเสมือนการเล่นกับไฟ รวมทั้งเรียกร้องให้สหรัฐปฏิบัติตามนโยบายจีนเดียวอีกด้วย ล่าสุดมีรายงานจากทางสื่อจีนระบุว่ากองทัพอากาศจีนไฟเขียว เปิดทางให้เครื่องบินรบของจีน สอยเครื่องบินประธานสภาสหรัฐได้ทันที หากไม่เปลี่ยนเส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปยังไต้หวัน โดยกองทัพอากาศปลดแอกประชาชนจีน อนุญาตให้นักบินประจำเครื่องบินรบขับไล่ทำการขึ้นบินประกบสกัดกั้น และแจ้งเตือนไปยังเครื่องบินขับไล่ของสหรัฐ และเครื่องบินโบอิ้ง C-404 ที่นางแนนซี่ เพโลซี ประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐนั่งมาด้วย ให้เปลี่ยนเส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปยังไต้หวัน หากเครื่องบินนางเพโลซียังเพิกเฉยต่อการแจ้งเตือนของจีนและไม่ยอมเปลี่ยนเส้นทาง กองทัพอากาศของจีนขอสงวนสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายสูงสุดหรือรัฐธรรมนูญ แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน อนุญาตให้นักบินทำการยิงเครื่องบินที่พยายามลุกล้ำอธิปไตย ความมั่นคงของประเทศได้ทันที หากเครื่องบินนางเพโลซียังเพิกเฉยต่อการแจ้งเตือนของจีนและไม่ยอมเปลี่ยนเส้นทาง กองทัพอากาศจีนขอสงวนสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายสูงสุดหรือรัฐธรรมนูญแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน อนุญาตให้นักบินทำการยิงเครื่องบินที่พยายามรุกล้ำอธิปไตยความมั่นคงของประเทศได้ทันที ทั้งนี้นาวาอากาศเอกอาวุโสโฆษกกองทัพอากาศจีนได้กล่าวว่า หากพบเจอเครื่องบินขับไล่ของสหรัฐขณะคุ้มกันเครื่องบินของเพโลซีไปยังไต้หวัน แสดงว่าเป็นการบุกรุกอธิปไตยของจีน กองทัพจีนมีสิทธิ์บังคับให้พวกเขาเปลี่ยนเส้นทาง รวมถึงการยิงเตือนและการสกัดกั้นทางยุทธวิธีหากไม่ได้ผลก็จงยิงพวกเขาทิ้งเสีย มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กบอกว่าขาลงของเศรษฐกิจกำลังมาเยือน ซึ่งจะส่งผลเสียต่อวงการโฆษณาดิจิทัลแน่นอน Facebook กำลังเตรียมตัวรับมือ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก CEO จากแพลตฟอร์มโซเชียลอย่าง Facebook และเจ้าของบริษัทไอทียักษ์ใหญ่อย่าง Meta กล่าวในรายงานผลประกอบการไตรมาสที่ 2 ของบริษัทว่า เศรษฐกิจเหมือนจะอยู่ในช่วงขาลง ซึ่งจะส่งผลเสียต่อวงการโฆษณาดิจิทัลอย่างแน่นอน ดังนั้นบริษัทต้องวางกลยุทธ์ให้มีรายได้มากกว่ารายจ่าย ความคิดเห็นของเขาเกิดขึ้นหลัง Meta ที่พึ่งพาโฆษณาบนแพลตฟอร์มทั้งสองของตนอย่าง Facebook และ Instagram ได้เปิดเผยรายได้ในไตรมาสที่ 2 ซึ่งต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์ได้ประเมินไว้ Engagement บน Facebook นั้นแข็งแกร่งกว่าที่เราคาดไว้ รวมไปถึงการเติบโตของ Reels ที่แข็งแกร่งก็ยังคงขับเคลื่อน Engagement บนแพลตฟอร์ม Facebook และ Instagram มาร์กกล่าว แต่ถึงอย่างนั้นดูเหมือนว่าเรากำลังเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ อุตสาหกรรมโฆษณาดิจิทัลกำลังได้รับผลกระทบ และมันยากที่จะคาดเดาว่าวัฏจักรนี้จะอยู่กับเรานานเพียงใด แต่ผมบอกเลยว่ามันดูแย่กว่าไตรมาสที่แล้ว ก่อนหน้านี้เมื่อวันพุธที่ผ่านมา 27 กรกฎาคม ธนาคารกลางสหรัฐได้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมาตรฐานขึ้น 0.75% และประธานอย่างเจอโรม พาวเวล กล่าวว่า การใช้จ่ายของผู้บริโภคชะลอตัวลงอย่างมีนัยสำคัญ แต่เขาไม่เชื่อว่าสหรัฐกำลังเข้าอยู่ระบบ แต่เขาไม่เชื่อว่าสหรัฐกำลังเข้าสู่สภาวะถดถอย ทั้งนี้ คณะกรรมการของสำนักวิจัยเศรษฐกิจแห่งชาติสหรัฐไม่ได้กำหนดเดดไลน์ของสภาวะถดถอยที่อาจเกิดขึ้น แต่นั่นไม่สามารถหยุดเมตาและบริษัทเทคโนโลยีอื่นๆ จากการลดจำนวนการจ้างงานได้ มาร์กกล่าวว่า นี่คือช่วงเวลาที่ต้องเพิ่มความเข้มข้นมากขึ้น และผมหวังว่าเราจะทำสิ่งต่างๆได้เยอะขึ้น โดยใช้ทรัพยากรน้อยลง แม้จะมีความท้าทายที่เกิดขึ้นในตอนนี้ แต่ในระยะยาวฉันมั่นใจมาก เชอริล แซนเบิร์ก หนึ่งในหัวหอกแห่งการพัฒนา Facebook ที่ทำงานอยู่กับองค์กรมาถึง 14 ปี และอดีต CEO ของบริษัทดังกล่าว เรากำลังเผชิญวัฏจักรการชะลอตัว แต่การตลาดโฆษณาดิจิทัลในระยะยาวยังเติบโตต่อไป ผู้โฆษณาจะไปที่ที่พวกเขาได้รับผลประโยชน์ตอบแทนจากการลงทุนสูงที่สุด และที่ที่ขับเคลื่อนธุรกิจของพวกเขาได้ดี สภาวะถดถอยของเศรษฐกิจนั้นรวมอยู่ในแนวทางปฏิบัติในไตรมาสที่ 3 ของบริษัท เดวิด เวเนอร์ หัวหน้าฝ่ายการเงินของบริษัทกล่าว
ในเชิงปรากฏการณ์นะครับที่น่าสนใจขณะนี้ ปรากฏว่าชาติสมาชิก EU อีกหนึ่งชาติ ปรากฏว่าถูกรัสเซียหยุด ป้อนก๊าซนะครับเกิดขึ้นนะครับหลังจากที่เยอรมนีรัสเซียก็ประกาศหยุดป้อนก๊าซนะครับซึ่งเกิดจากบริษัทรัฐวิสาหกิจนะที่ชื่อว่าก๊าซพอมของรัสเซียเนี่ยนะครับก็ประกาศหยุดส่งก๊าซ ที่มอบให้แก่ลัตเวียแล้วโดยอ้างว่าสืบเนื่องมาจากการละเมิดนะครับการสกัดเรื่องของก๊าซนะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นคือเขาปฏิเสธ ที่จะจ่ายเงินเป็นเงินรูเบิลเพื่อซื้อก๊าซของฝั่งรัสเซีย นะครับซึ่งเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคมเนี่ยปรากฏว่าก๊าซพรอมกลับมาจ่ายก๊าซให้เยอรมนีอีกรอบผ่านท่อลำเลียง Nord Stream 1นะฮะก่อนหน้านี้ก็มีการ คว่ำบาตร Nord Stream 2 ของฝั่งสหภาพยุโรปที่ลอดใต้ทะเลบอลติกนะครับปิดซ่อมบำรุง 10 วันในขณะที่อีกด้านหนึ่งกังหันก๊าซของบริษัทซีเมนต์ นะครับที่จำเป็นสำหรับปฏิบัติการลำเลียงตกค้างอยู่ในแคนาดา สืบเนื่องมาจากนะครับมาตรการการคว่ำบาตรที่กำหนดเล่นงานรัสเซียจนกระทั่งล่าสุด นอส ตาวานะครับอนุญาตให้ส่งมันไปกลับไปยังเยอรมนีแล้วนะครับอย่างไรก็ตาม ผู้ดูแลลำเลียง Nord Stream 1นะครับ รายงานว่าปริมาณก๊าซที่ไหลย้อนผ่านลำเลียง นี้จะถูกปรับเหลือแค่1 ใน 5 <coughs> ของศักยภาพสูงสุด หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก๊าซพรอมเตือนว่าจำเป็นต้องหยุดปฏิบัติการ นะครับของกังหันก๊าซอีกตัวหนึ่งเนื่องจากถึงเวลากำหนดทำการซ่อมแซมใหญ่ นะครับซึ่งเหตุการณ์นี้กำลังเป็นประเด็นนะเพราะว่าในฝั่งสหภาพยุโรปนะครับกำลังเผชิญกับเรื่องของวิกฤตพลังงานอากาศก็กำลังหนาวต้องมีการขุดเรื่องถ่านหิน มาใช้กันนะครับในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกาจนถึงขณะนี้ก็ ปรากฏว่า ไม่สามารถจะ แก้ปัญหาโควิด -19 ได้ ตัวเขาเองกลับมาติดโควิด -19 อีกรอบหนึ่ง นะฮะซึ่งก็เป็นเคสที่หายากที่ปรากฏว่ามีการติดโรคนี้ซ้ำ นะครับประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นการประกาศเตือนอย่างเป็นทางการของกองทัพอากาศของจีน ว่าเมื่อไหร่ว่า โพโลซีนะครับประธานรัฐสภา ของสหรัฐอเมริกาเดินทางมายังไต้หวันเมื่อไหร่ นะครับเมื่อนั้น เขาจะทำการโจมตีเครื่องบินโดยสาร ของ ทางประธานรัฐสภาของสหรัฐอเมริกาทันทีประเด็นที่น่าสนใจกำลังเกิดอะไรขึ้น จริงๆแล้วในเชิงงานสังเคราะห์นะครับต้องเรียนหุ้นส่วนนะ ว่าสถานการณ์จนถึงขณะนี้สหรัฐอเมริกาพยายามจะทำการเจรจากับจีน นะครับด้วยพยายามสร้างเงื่อนไข นะครับเงื่อนไขที่ว่านะครับก็จะมีการขนกำลังทหาร มาตรึงกำลังฝั่งเอเชียมากขึ้นและจะย้ายสมรภูมิมาฝั่งเอเชีย ก่อน ที่จะมีการเจรจา กับ ประธานาธิบดีโจไบเดน และประธานาธิบดีสีจิ้นผิงซึ่งการเจรจาไปแล้ว นะครับหลังจากการเจรจาแล้วเสร็จ นะครับจีนยืนยัน นะครับว่าจีนยังคงยึดหลักเป็นหนึ่งเดียว นะครับฝั่งสหรัฐอเมริกาก็มีการส่งประธานรัฐสภา นะครับ ไป ยังฝั่งของเอเชียนะฮะไปประเทศที่ยืนฝั่งของสหรัฐอเมริกาใช้หลักการแบ่งแยกแล้วปกครอง นะครับจีนคราวนี้หลังจากที่การเจรจากับประธานาธิบดีโจไบเดนแล้วเสร็จ นะครับสิ่งที่ตามมา จีนนะครับยืนยันว่าเมื่อไหร่ นะครับเพโลซีเดินทางมายังไต้หวัน นะครับเขาก็จะยิงทันที ซึ่งกองทัพอากาศของจีนประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการก่อนหน้านี้ก็มีรายงานว่า มีพบวัตถุต้องสงสัยหรืออาจจะเป็นโดรนอย่างน้อย2ลำมาบินสอดแนมบริเวณดังกล่าวซึ่งจีนยืนยันว่าเป็นพื้นที่ของประเทศจีนไม่ใช่เป็นของไต้หวันและไต้หวันเป็นของจีนด้วย ทำไมเกิดอะไรขึ้น นะครับสาเหตุหลักๆต้นเหตุมันมาจากสหรัฐอเมริกาพิมพ์พันธบัตรโดยไม่มีการนำทองมาค้ำประกันคือพิมพ์แบงก์ ต่อมาก็ออกพันธบัตร นะครับขึ้นมาเพื่อ มาค้ำประกัน นะ ตัวเองนะและออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและตอนหลังๆพันธบัตรเริ่มไม่ค่อยมีค่า นะครับที่ผ่านมาเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้นหลังจากที่สหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรป เผชิญปัญหาเศรษฐกิจสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือสงคราม จึงเป็นที่มาของสงครามโลกครั้งที่1และสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งจะมีการยั่วยุให้ชาติอื่น ก่อสงครามก่อนนะครับซึ่งก็เคยเกิดขึ้นกับเยอรมนีและเคยเกิดขึ้นกับญี่ปุ่น นะครับจึงเป็นที่มาของการลุมกินโต๊ะของฝั่งสหภาพยุโรปสถานการณ์ปัจจุบันกำลังเกิดขึ้นที่ไหนเกิดขึ้นที่ ยูเครน ลักษณะคล้ายกันเลย ใช้หลักสงครามตัวแทน นะครับลุมกินโต๊ะรัสเซียโดยใช้ยูเครนเป็นสมรภูมินะครับแต่จนถึงขณะนี้อย่างที่รายงานไปเรื่องของท่อก๊าซของบริษัท Nord Stream ที่ปรากฏว่ารัสเซียเอาคืนด้วยการหยุดจ่ายก๊าซต้องจ่ายเงินเป็นเงินรูเบิลเลิก จ่ายเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐ จีน เทขายทิ้ง เงินดอลลาร์สหรัฐจำนวนมากเหลือไว้บางส่วนที่จำเป็นต้องใช้เท่านั้นเอง ที่เหลือเททิ้งทำให้ค่าเงินของสหรัฐอเมริการ่วงอย่างระเนระนาด สภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาจึงถดถอยอย่างต่อเนื่อง นะครับล่าสุดกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF นะครับยอมรับว่า สภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปกำลังจะเข้าสู่สภาวะถดถอย นะครับ มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก นะครับผู้บริหารของ Facebook ออกมายอมรับว่าสื่อดิจิทัลกำลังจะเกิดการแข่งขันมากขึ้นนะครับที่สำคัญก็คือว่าจะเกิดการถดถอยในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจซึ่งทาง Facebook เขาก็มีการเตรียมพร้อมไว้แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ลักษณะตรงนั้นนะครับจึงเป็นที่มาของสหรัฐอเมริกากำลังจะมาบีบให้จีน ลดการช่วยเหลือรัสเซียนะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม จีนกับรัสเซียจับมือกันได้ นะครับก็จะส่งผลทำให้ เกิดความเข้มแข็งเกิดขึ้น นะครับสหรัฐอเมริกาพยายามบอกว่าอย่าจีนอย่ามานะอย่ามาอย่ามาอย่ามาแต่สหรัฐอเมริกาก็ไปแบ่งแยกไต้หวันการแบ่งแยกไต้หวันเนี่ยสหรัฐจะทำเป็นใน3พื้นที่ 1. แบ่งแยกไต้หวัน 2. แบ่งแยกฮ่องกงนะครับ 3. แบ่งแยกซินเจียงโดยเรื่องของซินเจียงไปยุ กลุ่มมุสลิมนะครับในซินเจียงทำการต่อสู้กับจีนอ้างเรื่องของสิทธิมนุษยชนในการแบ่งแยก ใน ฮ่องกงนะก็ใช้ลักษณะเดียวกันอ้างสิทธิมนุษยชนนะครับในไต้หวันก็เหมือนกันนะให้การสนับสนุนอาวุธซื้ออาวุธแต่สนับสนุนที่ว่าไม่ใช่ของฟรีนะต้องซื้อในราคาแพงและแพงพิเศษ นะครับล่าสุดก่อนหน้านี้ไต้หวันจะไม่ยอมซื้อฮอของสหรัฐอเมริกาในราคาแพงไต้หวันบอกไม่มีปัญญาซื้อ สหรัฐบอกถ้าคุณไม่ซื้อ ก็ไม่ทำการคุ้มครองคุณนะไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณขู่กลับไป ไต้หวันก็พยายามจำเป็นจะต้องซื้อผ่านเงินเอามาซื้อให้ได้ คราวนี้ นะสหรัฐอเมริกาก็พยายามเดินเกมมากดดันจีนเพื่อที่จะให้จีนปฏิบัติตามเงื่อนไข คือไม่ให้การสนับสนุนรัสเซีย สนับสนุนเรื่องอะไรบ้างตอนนี้ จีนสนับสนุนรัสเซีย ด้วยการหันมาซื้อน้ำมันของรัสเซียนะครับและ ให้อินเดียสนับสนุนในการซื้อน้ำมันของรัสเซียจนเป็นที่มาของ รัสเซียสามารถมีเสบียงและขายน้ำมัน นะครับได้เป็นอันดับหนึ่งของโลก โดยขายให้กับฝั่งของ เอเชีย นะครับและก็เป็นตลาดใหม่ของรัสเซียโดยไม่จำเป็นต้องไปพึ่งพาในส่วนของฝั่งสหภาพยุโรปจึงส่งผลทำให้ รัสเซียจัดหนักฝั่งสหภาพยุโรปด้วยการหยุดจ่ายก๊าซโดยใช้บริษัทก๊าซปลอมหยุดจ่ายหยุดจ่ายหยุดจ่าย นะครับจนเป็นที่มาของวิกฤตพลังงาน จนฝั่งสหภาพยุโรปทนไม่ไหวยอมถอยนะครับเพื่อ ที่จะไม่ให้มีการคว่ำบาตร ก๊าซของรัสเซียเพราะแต่ละประเทศเอามาอยู่ล่าสุดก็ออสเตรียก็ออกมาเตือนว่าการกระทำดังกล่าวของฝั่งสหภาพยุโรป จะทำให้ได้รับบทเรียนอันแสบเผ็ดเสียเองรัสเซียก็ย้อนเลยบอกว่าฉันไม่ได้บอกให้คุณยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรคุณถอยกันเองนะ ก่อนหน้านี้ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียก็ออกมาบอก นะ บอกว่าก็ให้มาทั้งหมดเลยมายกเข่งเลยฝั่งสหภาพยุโรปอ่ะ มันลุมเล่นงาน นะรัสเซีย ในยูเครนได้เลยใช้ยูเครนเป็นสมรภูมิมาเลยมาให้หมดมายกเข่งเลยเหมามาเลย นะ แล้วก็โดนเล่นงาน สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นนะฮะสาเหตุหลักๆก็คือสหรัฐอเมริกากำลังจะพยายามกันเกม จีนไม่ให้ มาสนับสนุนฝั่งรัสเซียแต่การเดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองของสหรัฐอเมริกาในยุค 2-3 ปีที่ผ่านมาผิดพลาดตั้งแต่สมัยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เมื่อ 4 ปีที่แล้วนะครับและคราวนี้ นโยบายของประธานาธิบดีโจไบเดนการเดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแบบนี้ของวอลลุ่มของสหรัฐอเมริกากำลังนำพาฝั่งสหภาพยุโรปและสหรัฐอเมริกาเข้าอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เกิดบนแผ่นดิน ที่ยิ่งใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์ท่านทรงงาน หนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมั่นปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดินศาสตร์กษัตริย์เธอทูลไว้ ปณิธานในหัวใจ ปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ทาแผ่นดินเอาไว้ เป่าประกาศให้ก้องไกล ว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรัก